สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน Dragon Ball Super นะฮะจากภาค Movie Super Hero นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแกมมา2นะฮะ มันจะมี 1 และ 2 อันนี้จะเป็นตัวที่ 2 นั่นเอง ผ้าคลุมจะสีน้ำเงินนะฮะ อันนี้จะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็ด้านบนกับด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าฮะ อันนี้ นี่ ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้อันนี้จะมาโล่งๆเลย นี่ตัวนี้จะมาเป็นแบบถุงถุงเดียวนะฮะคือมีตัวแล้วก็มีฐานมาให้แบบนี้ นะฮะไม่ได้มีส่วนไหนแยกมาเนอะ นี่ตัวฐานนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ วงรีแต่เป็นสีขาวนะฮะอันนี้จะเขียนว่า Dragon Ball Super Hero นะฮะจะมีโลโก้อยู่นี่ โอเคส่วนตัวเนี่ย จะมี bubble นะฮะห่อที่หัวมาด้วยนะฮะอันนี้นี่เดี๋ยวเราแกะดูอีกทีหนึ่งมา โอ้โอ้ อ่ะโอเค นี่ตัวนะฮะตัวนี้มันจะเหมือนกับแกมมา1นะฮะแต่ว่าตัวสีที่มันไม่เหมือนก็คือจะเป็นตัวผ้าคลุม นะฮะอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะตัวก็จะมีเลข2แล้วก็ตรงจงอยข้างบนตัวนี้จะมี2อันจะเป็นแยกแบบซ้ายกับขวามาแบบนี้ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนนะฮะแล้วก็ปืนจะเป็นสีน้ำเงินมีอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะมีอักษร Red Ribbon นะฮะแล้วก็กระดุมอะไรพวกนี้ลักษณะคล้ายเคียงกันเลยนี่ ตาจะเหล่มาอีกด้านหนึ่งแต่ตัวแกมมา1จะเหล่ด้านนี้เนาะ นี่ตัวนี้ถ้าไม่ใส่ฐานนะฮะก็จะเหมือนกันคือค่อนข้างจะล้มไปด้านหลังง่ายหน่อยนึงหน่อย หน่อยหน่อยหน่อยเยอะเลยแหละ <laughs> ไว้ว่าเราใส่ฐานแล้วกันอันนี้นี่ ใส่ฐานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตัวงานเนี่ยจะเป็นของ DXF นะฮะก็คือตัวมาตรฐานคล้ายๆของ One Piece อะไรประมาณนั้นเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของ Dragon Ball นั่นเองนี่ไซส์ก็จะประมาณนี้นี่ชึบ นี่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะฮะอันนี้ รายละเอียดหรือว่าอะไรต่างๆผมถือว่ามันค่อนข้างสวยเนอะอันนี้ความสูงครับ อันนี้จะอยู่ที่18เซนนะฮะจะอยู่ไซส์เดียวกันเลยตรงนี้ถึงปลายจะงอยตรงนี้อยู่ที่18เซนนะฮะ นี่ไซส์ก็จะเป็นเท่ากันเลยทั้ง4ตัวที่ผมรีวิวไปแล้วเนาะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะกับตัว Dragon Ball Super นะฮะจาก Movie Super Hero กับ Gamma 2 นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้เราก็จะเหลือตัวโชว์ตัวเดียวเหมือนกันนะฮะอันนี้ถ้าชอบ สนใจติดต่อเข้ามาที่ OHHO TOYs ของเราได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ